สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมนะครับจากนั้นวันนี้ก็จะมาเปลี่ยน บรรยากาศนะครับโดยการมาเล่าเรื่องผีกันบ้างนะครับที่ผมหาตามเว็บไซต์ได้นะครับก็เรามาเริ่มเล่ากันเลย เมื่อตอนสมัยใกล้ๆจะจบม.6 ผมกับเพื่อนคนหนึ่ง มีงานที่จะต้องส่งอาจารย์ก่อนจบ จึงไปทำ ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง ไอ้เพื่อนคนนี้พอแม่มันทำงานต่างจังหวัด เพื่อนผมคนนี้ เลยอยู่บ้านคนเดียวบ่อยมาก วันนั้น กะจะไปนอนด้วยแล้วไปโรงเรียนเลย ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่า ไอ้เจ้าของบ้านก็ไปนอนเหลือผมกับเพื่อนสองคน ที่หน้าบ้าน จนประมาณตีหนึ่งกว่าๆทำงานเสร็จแล้วเกิดหิวขึ้นมา ผมเลยชวนมันไปเซเว่น เพื่อน ผมมันก็เอางาน ไปเก็บไว้ในบ้าน ผมก็เอาเศษกระดาษไปทิ้งหน้าบ้าน พอผมจะเข้าไปในบ้าน ผมก็ต้องตกใจเพราะว่า เพื่อนมันเดินเข้าไปในครัว แล้วเรียกชื่อผม ผมอยู่ หน้าประตู ผมก็ยืนงง และเดินตามไป แล้วถามมัน ว่า เรียกใคร กูอยู่หน้าบ้าน เพื่อนมันก็ตกใจ แล้วมันก็บอกว่า อ้าว กูเห็นเดินเข้าไปในครัว กูก็เลยเดินตามไปเรียก ว่ากุญแจอยู่ไหน ผมก็ว่า ไอ้เจ้าของบ้านแน่ๆแต่เพื่อนก็บอกว่า เมื่อกี้เข้าไปในห้องนอน ชวนมันไปเซเว่นเมื่อกี้มันบอกไม่ไป แล้วมัน ก็นอนอยู่ด้วย มันบอกว่าเดินออกมาจากห้องนอน แล้วเห็นคนเดินเข้าไปในครัวทันที ไม่มีทางไอ้เจ้าของบ้านแน่ๆผมกับเพื่อนมองหน้า กันอยู่สองคน แล้วคิดในใจใครวะ จากนั้น ผมกับเพื่อน ก็ไม่คุย กันไปสักพักใหญ่ ไปซื้อของเซเว่น กินเสร็จแล้วนอนเลยแทบไม่คุยกันเลย ตื่นเช้ามา เราทั้งคู่ไปโรงเรียนไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ไอ้เจ้าของบ้านก็ไม่รู้ จนผมทนไม่ไหว จนต้องเล่าให้ เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆหัวเราะ และเพื่อนอีกคน และบอกว่าตาฝาด จริงๆแล้ว พวกมันคงไม่อยากให้ไอ้เจ้าของบ้านมันกลัวแน่ๆ แต่ก็ยังไม่จบนะครับ เพราะเพื่อนอีกคนมาบ้านไอ้นี่เจอแบบนี้เหมือนกัน เห็นผมเดินเข้าไปในห้องนอน ผมก็เข้าไปหาใครวะ ผมก็เข้าไปหาใครวะ มันบอกหา ผมงงเลย มันแปลกๆมากจนตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเรื่องผีเรื่องนี้ครับ ก็สำหรับแต่ถ้างงๆหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนอ่านภาษาไทยไม่ค่อยคล่องมากเท่าไหร่ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย